สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันพุธนะพฤหัสครับพฤหัส 27 กรกฎาคมครับ 2566 ครับ ก็ท่านที่ทำงานราชการวันนี้ก็หยุดอีกหยุดวันนี้ทำอีกหนึ่งวันนะ หลังจากนั้นก็จะหยุดโอ้โหยาวไปเลยฮะ ไปเปิดอีกทีวันที่ 3 มาหนูๆน้องๆนี่ได้หยุดยาวกัน 6 วันเลยนะ28 29 30 31 1 2 นะฮะสุดแล้วก็เดี๋ยววันที่ 3 มาถึงมาเปิดกันอีกทีส่วนก็ผมไม่หยุดนะครับ <laughs> เช้านี้ขออนุญาตจัดก่อนนะ เสียงยังไม่ค่อยดีเลย เสียงไม่ค่อยดี แต่สู้ <laughs> ตอนนี้หน้าจอเป็นคู่ของเบรนท์ฟอร์ดนะครับเบรนท์ฟอร์ดเจอกับ ไบรตันโฮปอาราเบียนะครับเนี่ยตัวมิโต มะก็ลงด้วยตอนนี้ไบรตันนำอยู่ 2-0 นะครับอุ่นเครื่องอุตลุดเลย คู่ฟูลแลมกับแอสตันวิลล่าเนี่ย delay นะเขาใช้คำว่า delay ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยว 7 โมงจบคู่นี้ จะจบแล้วตอนนี้เข้าสู่ทดเวลาแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวประมาณ 7 โมง 15 นาทีก็เป็นเชลซีกับนิวคาสเซิล นะครับเชลซีกับนิวคาสเซิลแล้วก็ประมาณสัก 7 โมงครึ่ง 7 โมงครึ่งเนี่ยจะเป็น แมนยูเตะกับเรอัลมาดริดแมนยูเตะกับเรอัลมาดริดนะครับแล้วก็คู่ของเรา 9 โมงครึ่ง 9 โมงครึ่งของเรานะครับจะเตะกับบาร์เซโลนานะฮะที่โซฟีสเตเดียมชื่อสนามน่ารักจริงโซฟีก็โชว์โซฟีสเตเดียมนะครับโซฟีสเตเดียมก็ไม่ใช่สนามใครสนามอื่นเป็นสนามของพี่เก้นั่นเอง <laughs> เป็นสนามของ KSE นะครับเป็นของตระกูลเครนเก้อยู่ที่แคลิฟอร์เนียนะครับจุความจุประมาณ 70,000 คนครับเป็นสนามของ Los Angeles Rams นั่นเอง LA Rams นั่นเองนะครับเพราะนั้นก็ เป็นสนามของ ทีมอ่ะเป็นของทีมเลยอ่ะแล้วก็อีกทีมที่เขามาใช้คือตัว Los Angeles Chargers นะที่เอามาใช้ด้วยนะครับก็เป็นสนามของโคเอนเก้เพราะเงินทองไม่ไปไหน <laughs> ค่าลิขสิทธิ์ค่าถ่ายทอดอะไรค่าตั๋วเก็บเรียบเลยสำหรับตระกูลโคเอนเก้นะครับสนามนี้นะ LA Rams เนี่ยก็คือเป็น เจ้าของแชมป์ซูเปอร์โบว์เมื่อปี 2021 นะครับของตระกูลโคเอนเก้แล้วก็ เมื่อปี 2022 เนี่ยโคโลราโดอเวลานซ์ครับก็เป็นถ้วยของฮอกกี้น้ำแข็งของได้แชมป์สแตนลีย์คัพครับ ล่าสุดเนี่ยทีม NBA ของพี่โคเอนเก้เขาก็คือ เดนเวอร์นักเก็ตก็คว้าแชมป์ NBA ไปได้นะครับเพราะนั้นโอ้โห แต่ละทีมที่เขาทำธุรกิจที่เป็นเจ้าของทีมเนี่ยได้แชมป์หมดเลยมันก็เลยทำให้ปีนี้ครับ <laughs> จะถึงทีของ Arsenal เราหรือเปล่านะไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกหรือแม้กระทั่งเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเมื่อวานนี้สนามซ้อมก็ ทั้งคุณพ่อนะทั้งคุณพ่อสแตนโคเอนเก้และคุณลูกพี่จอร์จสุดหล่อของเรานะครับได้ไปเยี่ยมถึงสนามซ้อม Arsenal แล้วก็พี่จอร์จได้ลงสนามซ้อมด้วยนะแต่ซ้อมได้แป๊บเดียวดูท่าทางหอบ <laughs> เหนื่อยเหนื่อยนะก็เมื่อวานนี้ก็ถือว่าเป็น ความสัมพันธ์ที่แนบแน่นนะครับได้เข้าไปเยี่ยมเยียนนักเตะเข้าไปกอดนะไปถ่ายรูปนะแล้วก็ไปทักทายกับพี่มิเกลอาร์เตต้านะครับก็ทำให้ชื่นมื่นแต่ณตอนนี้เองเนี่ยณตอนนี้ยังไม่มีนะครับรายชื่อ line up ของเราที่จะเตะกับตัวบาซ่าเพราะตอนนี้ผมลงคลิปอยู่ประมาณ 6:30 น.นะครับคู่แบดฟอร์ดกับคู่ของ ไบรตันจบแล้วครับก็ไบรตันชนะไป 2-0 นะครับก็เดี๋ยวลองตามดูอีกทีคู่นึงจะมีอีก2คู่แล้วของเรา 9:30 น.นะก็บรรยากาศการซ้อมถือว่าชื่นมื่นแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างโอเคนะครับตัวของ ดีแกนไลท์เนี่ยเขาก็พูดออกมานะเขาให้สัมภาษณ์มาเขาบอกเลยว่าเหลือเชื่อไหมผมเนี่ยผมว่า ผมมีความรู้เรื่องฟุตบอลเยอะนะเพราะผมก็เล่นฟุตบอลมาเยอะมีทักษะในการเล่นฟุตบอลเยอะแต่เขาใช้คำพูดว่าแต่เลยบอกว่า เมื่อผมได้มาเจอพี่มิเกลอาร์เตต้า ผมมองเห็นฟุตบอลที่แตกต่างออกไปจากเดิมอย่างมาก <laughs> มากเลยทีเดียว ผมว่าผมรู้จักฟุตบอลมาตั้งแต่เกิดนะครับแต่ว่าเมื่อคุณได้ลงเล่นและคุณได้มาอยู่กับพี่มิเกลต้าคุณจะรู้เลยว่า คุณน่ะ เหมือนกับยังไม่รู้อะไรทั้งสิ้นเลยเกี่ยวกับโลกฟุตบอลนี่โอ้โหยาหอมยาหอมโค้ช <laughs> ยาหอมโค้ชเอาพูดง่ายๆคือ เหมือนกับพอตัวรู้เรื่องฟุตบอลมาเยอะแต่ว่าพอมาเจอมาอยู่ร่วมทีมกับพี่ต้า กลายเป็นเด็กใหม่ไปเลยที่มีความรู้เรื่องฟุตบอลนี่โอ้โหอวยโค้ช <laughs> อยู่เป็นพี่ข้าวอยู่เป็นนะครับก็คง ตัวพี่ข้าวคงได้สัมผัสถึง ศาสตร์ศิลป์บรรยากาศเทคนิคอะไรต่างๆตัวกับตัวพี่มิเกลเตต้ามากกว่าแหละที่ทำให้ มีความรู้สึกอย่างนี้นี่เอง <laughs> มีความรู้สึกอย่างนี้นี่เองนะครับในรายของทาเคฮรุโทมิยาสุครับเมื่อวานนี้ก็ให้สัมภาษณ์นะเขาบอกว่า ในฤดูกาลที่ผ่านมาเขายอมรับเลยมากเลยว่า การบาดเจ็บครั้งนั้นน่ะ ทำให้เขารู้สึกเสียใจเสียศูนย์ไปอย่างยิ่งนะครับยอมรับว่าสูญเสียความมั่นใจในฤดูกาลที่แล้วหลังจากที่เสียตำแหน่งแบ็คขวาให้เบนไวท์นะครับและมีปัญหาอาการบาดเจ็บแต่ตอนนี้ความรู้สึกยอดเยี่ยมได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วสำหรับ ทาเครุโทมิยาสุครับเขาบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากจริงสำหรับผมนะแล้วก็เบนไวท์ต้องยอมรับเลยว่าเขาทำดีมากๆนี่คือสปิริตของนักฟุตบอลนะครับและสารภาพโดยตรงเลยว่าผมเสียความมั่นใจจริงๆครับระยะเวลาบาดเจ็บยาว4เดือนโอ้โหเฮ้ยโทมิเจ็บ4เดือนเลยเนาะ ระยะเวลาการบาดเจ็บ4เดือนเนี่ย ความคิดผมแม่งพลั่งพลูต่างๆนานาเลย ว่ามันจะยังไงเพราะผมไม่เคยบาดเจ็บยาวขนาดนั้นครับความคิดต่างๆผมว่ามันเป็นแหละการบาดเจ็บเวลาจะต้องมาแยกซ้อมคนเดียวความคิดมันก็มีกูจะยังไงว่า กูจะกลับไปแยกตัวจริงได้ไหมโหพี่ไว้แม่งก็เล่นดีเหลือเกินเอาไงดีว่ากับชีวิตเนี่ยมันจะมีความคิดอย่างนี้ขึ้นมานะแต่ว่า มันเป็นสิ่งที่จะต้องเรียนรู้จากอาการบาดเจ็บสิ่งที่จะต้องเรียนรู้กับความคิดและอารมณ์ของตัวเองณตอนที่คุณบาดเจ็บนะครับคุณเป็นช่วง มันมีช่วงเวลาที่ดีและแย่แต่จะเป็นจะต้องเรียนรู้ในหลายสิ่งหลายอย่างจากช่วงเวลาที่ย่ำแย่อย่างนั้นก็คือการให้กำลังใจตัวเอง การนักเตะบาดเจ็บเนี่ยก็จะมีโค้ชอย่างที่ผมเคยดูในสารคดีนะครับว่าอย่างเคเบนเจซุสมีอาการบาดเจ็บเนี่ยเขาจะมีสตาฟโค้ช1คนประกบเลย ไม่ว่าคุณจะทำอะไรทั้งวันประกบเลย นะทั้ง training ทั้งการรักษาทั้งการไปเรียกฟิตเนสเนี่ยมีโค้ชคนหนึ่งบาดเจ็บไม่ได้ดูแลเรื่องของอาการบาดเจ็บว่าดูดีขึ้นอะไรไม่เลยเขาจะ ทดสอบหัวจิตหัวใจด้วยการพูดด้วยการ ถามคำถามต่างๆอยู่ตลอดเวลาคือง่ายคือถ้าเปรียบเสมือนแล้วก็คือการที่มีหมอคนหนึ่งมาช่วย เกี่ยวกับเรื่องจิตเรื่องใจด้วยอ่ะเฮ้ยให้สู้ๆนะความใจเฮ้ยเดี๋ยวมึงก็กลับมาได้เฮ้ยอีกแป๊บเดียวเนี่ยดูดีขึ้นเยอะเลย เนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับไม่ใช่ปล่อยให้นักเตะอยู่คนเดียวนะตอนนี้ผมรู้สึกดีขึ้นอีกครั้งครับไม่ใช่เพียงแค่สภาพร่างกายและความคิดแต่รวมถึงความรู้สึกที่ดีๆต่ออาชีพที่มีกับ Arsenal ด้วยนะครับ ก็คงจะต้องเอาใจช่วยเอาใจเชียร์สำหรับโทมิให้ แข็งแกร่งนะครับแล้วก็กลับมา ไม่รู้นะเรื่องตัวจริงอะไรตัวจริงตัวไม่จริงก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของเขาอะที่เขาจะ เรียกตำแหน่งคืนมาไหมมันมีโอกาสตลอดเวลาครับไม่ว่าเราจะเพราะตอนนี้ยูเลียนทิมเบอร์มาก็เล่นแบ็คขวาได้แล้วก็ดีที่เกิดคู่เซนเตอร์เราเหวอหวาขึ้นมาพี่เบนไว้อาจจะถูกหุบมาอยู่ตรงกลางก็ได้แล้วก็โทมิก็อาจมันจะมาเล่นขวาเหมือนเดิมก็ได้เพราะนั้นก็ต้องทำร่างกายให้ฟิตไว้ตลอดแต่ดูร่างกายนะตอนนี้พี่โทมิฟิตเป๊ะจริงๆหลังจากที่ ลงเล่นไปเมื่อแมตช์ที่เจอกับแมนยูเมื่อล่าสุดนะครับเพราะดูสภาพร่างกายตอนนี้ฟิตเปรี้ยเลยนะก็เดี๋ยวลองตามดูกันอีกทีนึงถือว่าเป็นความรู้สึกที่ดีๆที่นักเตะเขาต้องต่อสู้กับตัวเองนะครับ กับอีกหลายคนนะอย่าง นิโคลัสเปเป้เองตอนนี้โอ้โหภาพข่าวมาดูแบบเหงาเหงาซ้อมอยู่คนเดียวครับ นะแล้วก็ไม่ได้ใส่เสื้อ ทีม Arsenal ซ้อมด้วยใส่เสื้อสปอนเซอร์ซ้อมคงจะครุ่นคิดเกี่ยวกับอนาคตตัวเองเดี๋ยวมีด้วยว่า ของเปเป้จะเป็นยังไงนะในรายของตัวของชาลีปาติโน่ครับไอ้หนุ่มวัยรุ่นของเราอ่ะไอ้วัยรุ่นของเราอ่ะมีโอกาสนะครับที่จะต้องอาจจะต้องย้ายเพราะว่าตัวนักเตะ ดูแล้วไม่มีตำแหน่งตัวจริงแล้วก็ มีความรู้สึกว่าไม่อยากจะถูกยืมอีกแล้วอยากจะย้ายไปเลยนะครับ ตัวของพี่ฟราบิซิโอโรมาโนยืนยันมาว่าเขาบอกว่าความเข้าใจของผมตอนนี้ไอ้หนูวัย19ปีอ่ะ น่าจะต้องออกจากทีมนะครับ ตอนนี้ Arsenal ได้รับข้อเสนอการยืมตัวนะ การยืมตัวไอ้ตัวชาลีปาติโน่เนี่ยแต่ผู้เล่นต้องการที่จะย้ายถาวรไม่ต้องการยืมแล้วนะครับแน่นอนถ้าเผื่อมีการขายขาด Arsenal จะต้องมีออปชั่นในการซื้อกลับอย่างแน่นอนครับในขณะนี้ยังไม่มีอะไรคืบหน้าหรือใกล้จะเสร็จสมบูรณ์ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวเลือกที่ฉลาดมาก นะในตลาดสำหรับนายสโมสรนะครับถ้าพูดตรงๆมาดูซิว่า โอกาสที่ชาลีปาติโน่จะไปใครเขายังไม่ได้ระบุนะครับคงเป็นมารยาท ที่จะไม่พูดก่อนที่สโมสรจะแถลงนะดูทรงแล้วปาติโน่อาจจะต้องไปจริงๆนะในรายของ ตัวของดิแคนไลท์อย่างที่บอกไปแล้วครับตัวอีกคนหนึ่งคือเอ็ดดี้เอ็นเคเทีย ตอนนี้เอ็ดดี้เอ็นเคเทียครับ ข่าวจาก อังกฤษแจ้งมาแล้วว่าตอนนี้คริสตัลพาเลซครับ กำลังเล็งตัวเอ็ดดี้ฮัลโหลของเราอยู่ <laughs> หลายคนอยากให้ขายใช่ไหมรู้แหมในเม้นมาเต็มเลยเก็บบาโลกันขายเอ็ดดี้เก็บบาโลกันขายเอ็ดดี้ดูสัดส่วนเลยเยอะนะ สัดส่วนเลยเยอะเข้าใจผมเข้าใจได้นะครับ เขาบอกว่าตอนนี้คริสตัลพาเลซน่ะ กำลังจับตามอง เอ็ดดี้เอ็นเคเทียอยู่นะครับแต่ว่ามันก็ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของยองฟิลิปมาเตด้าของกองหน้าของพาเลซอยู่เปล่าว่า เขาจะอยู่หรือจะไปนะถ้าเผื่อตัวของ มาเตต้าย้ายออกมีสิทธิ์ที่ คริสตัลพาเลซจะยื่นข้อเสนอมาให้กับ Arsenal ในเรื่องของตัว เอ็ดดี้เอ็นเคเทียนะ <laughs> แหมก็อย่างที่บอกครับอ่ะ 2 วันมานี่มันมีข่าวถ้าย้อนกลับไปเมื่อหลาย EP ก่อนผมเคยเสนอข่าวนักเตะคนนี้แล้วผมก็ว่าผมเป็นคนแรกๆนะที่เสนอข่าวนักเตะ มิดฟิลด์ตัวรุกวัย 23 ปีอ่ะ ไอ้บิโตโลอ่ะของไอ้เกรมิโอที่ผมเคยเสนอข่าวไปอ่ะย้อนกลับไปดูแล้วกันที่ตอนนั้นก็มีข่าว ว่า Arsenal น่ะ ให้ความสนใจแล้วก็หลายคนก็บอกโอ้ยทำไม อยู่ตั้งตรงนู้นไม่เห็นได้ยินชื่ออะไรอยู่ๆทำไมมี Arsenal ล่าสุดมีข่าวมาอีกแล้วนะครับตัวบาเตโลเนี่ยเป็น นักเตะที่อยู่เกรมิโอไม่เคยมายุโรปนะแต่ว่าแมวมองของเราของ Arsenal เนี่ยไปเข้าตาต้องยอมรับครับไอ Arsenal ของเราครับเรามีแมวมองอยู่ที่อเมริกาใต้นะครับถือว่าเป็นแบบจริงจังเลยนะเป็นศูนย์นะเป็นศูนย์ ใช้ว่าอะไรเป็นศูนย์แมวมองประจำอเมริกาใต้เลยอ่ะที่จะต้องคอยสอดส่องหานักเตะ ในทวีปยุโรปในอเมริกาใต้ที่เก่งๆแล้วก็ส่งมาให้กับแมวมองดูอ่ะเขาจะมีทีมแมวมองแล้วก็จะมีพวกฟรีแลนซ์นึกออกป่ะ มีทีมแมวมองประจำหลักอยู่เลยซึ่งก็เคยส่งอุ้ย เขาตั้งมาว่า 2,000 ปี 2,000 มั้งครับปี 2,000 กว่าๆเนี่ยแล้วก็เคยเอาตัวไอ้ชาวินโย ซิลวินโยมั้งแบ็คหน้าละอ่อนนะแบ็คซ้ายหน้าละอ่อนมา เคยเอาส่งมาให้ Arsenal แล้วก็ตัวของ พี่เอดูกัสปานี่ก็มาจากแมวมอง พี่เอดูกัสปาเนี่ยก็มาจากแมวมองนี้นะครับแล้วก็ในลายของเดนินสัน ก็มาจากแมวมองนี้เพราะนั้น มันก็มีข่าวมีความเป็นไปได้ว่าแมวมองของ Arsenal ที่นั่นสนใจตัวของบาเตโลจริงๆนะครับแล้วก็มีข่าวมา ย้อนกลับไปดู EP แล้วผมว่าผมเคยพูดนะเคยพูดถึงบาเตโลแล้วก็นักข่าวของบราซิลเนี่ยเขาเสนอข่าวมาว่า Arsenal ให้ความสนใจทีนี้มันก็มาโยงว่ามันจริงไม่จริง ข่าวนี้มันมีข่าวจริงครับมีความสนใจจริงแต่ยังไม่ถึงขนาดจะมีการมายื่นข้อเสนอนะมีการมายื่นข้อเสนอเพราะว่าณตอนนี้ต้องถามก่อน ตอนนี้เราซื้อนักเตะมาเยอะครับเราเข้ามา3คนแต่ออกไป2ใช่ไหมเบาโลมารีกับตัวของพี่กนิษจาก้าออกไป2เพราะนั้นทีมมันก็ยังถ่วงถ่วงหน่วงน่วงอยู่ นะเข้ามา3คนแต่ทำให้ทีมหน่วงเพราะว่า หลายคนก็เริ่ม กลับเข้ามาแล้วนะครับหลายคนก็เติมเต็มโดยเฉพาะกองหลังเราวันนั้นให้ดูรายชื่ออยู่ 6-7 คนกองกลางก็ประมาณ9คนกองกลางนะละนับไอ้พวกไอ้ นับไอ้โลกงก้าอะไรด้วยนะก็โอ้โหมันแน่นทีมอยู่นะครับเพราะนั้นตอนนี้ ก็ถามว่า <coughs> ตัวเบลโตโลอ่ะ มีข่าวไหมเห็นบอกมีข่าวว่า Arsenal สนใจในค่าตัวประมาณ8ล้านปอนด์หรือประมาณ10ล้านยูโรนะครับ แต่ถามใจผมนะตอนนี้ Arsenal คงอยากจะเอาออกมากกว่าเอาออกก่อน คงอยากจะเอาออกก่อนเพราะว่า ตอนนี้ต้องดูว่า squad ทีมเริ่มแน่นนะครับไหนเดี๋ยวจะมีเรื่องของการส่งรายชื่อนักเตะอีก25คน นะเป็นต่างชาติเท่าไหร่เป็น homegrown เท่าไหร่เนี่ยมันจะต้องวุ่นวายตอนนี้ผมไม่ลงรายละเอียดเรื่องพวกนั้นแล้วกันนะไปหาอ่านกดรายละเอียดกันเองเพราะนั้น สิ่งที่ผมทำตอนนี้ส่งสิ่งที่ว่าคิดว่า Arsenal น่าจะทำตอนนี้คือเรื่องของ การจะปล่อยนักเตะ นะการจะปล่อยนักเตะไม่ว่าจะเป็น นูโน่ ตาวาเรสแซมบี้โลกองกาเซดดิกโซเลสนิโคลัสเปเป้โดยเฉพาะนิโคลัสเปเป้เนี่ยสัญญาจะหมดปีหน้าก็จริงแต่ว่าด้วยค่าตัวค่าเหนื่อยเลยค่าเหนื่อยที่แบกไว้อยู่ประมาณ130,000เนี่ย และดูทรงนะตอนนี้เหมือนจะ ไม่ได้ใช้หรือเปล่าเอาตามความคิดผมนะ ดูไม่มีทรงที่นิโคลัสเปเป้จะกลับมาใช้งานเพราะว่าเรามีบุกโยซาก้า เรามีลิสเนลสันแล้วอ่ะเรามีลิสเนลสันแล้วก็ต่อสัญญาไปแล้วด้วยเพราะนั้น ถ้าจะเก็บนักเตะที่ไม่ได้ใช้แต่แบกค่าเหนื่อยไว้อยู่ประมาณ130,000เนี่ยมันก็เอาเรื่องอยู่ 130,000 ปอนด์นะครับก็วีคละประมาณ4 ล้านน่ะมันก็เยอะอ่ะ <laughs> เราไม่ได้ใช้งานอ่ะมันคงต้องหาทางคุยกันในเรื่องของจะปล่อยไหมเพราะว่าตอนนี้ในเรื่องของทีมที่จะเข้ามาขอซื้อตัวเข้าอะไรมามันไม่มี มาตอนนี้ Arsenal คงจะต้องนักเตะหลายคนอาจจะต้องปล่อยยืมหรือบางคนก็ต้องขายขาดแซมบี้ลงก้าเอายังไงจะปล่อยยืมอีกไหมนะครับ ตัวของนูโน่ตาวาเรสอีกคนหนึ่งซึ่งดูแลตำแหน่งตอนนี้ก็แน่นไปหมดนะโดยเฉพาะกองหลังไม่มีพื้นที่ที่จะให้ลงจริงเป็นตัวเลือกอันดับ3อันดับ4ไปแล้วอะนะครับจะทำยังไงจะยืมตัวไหมหรือจะปล่อยตอนนี้เดี๋ยวต้องรอดูกลืนของพี่ต้าแล้วก็ การตลาดของเขาว่าเขาจะทำยังไงจะผองถ่ายนักเตะออกไปในรูปไหนบ้างนะครับส่วนในรายของบาโลกันบาโลกันวันนี้ครับยืนยันมาแล้วนะก็บอกว่าบาโลกันวันนี้จะได้ลง <laughs> จะได้ลงสนามเป็นตัวจริงเพื่อเป็นการพิสูจน์ให้พี่ต้าเห็นในแมตช์สุดท้ายของอเมริกานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้น่าจะดูเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมคงรีบเลยรีบเสร็จแล้วลงคลิปรีบโหลดอะไรให้เสร็จแล้วก็จะรีบ อาจจะได้ดูขับรถนิดนึงพอไปถึงที่หมายคงได้ดูเต็มๆอยากดูบาโลกันลงเต็มๆจริงๆแต่ว่าตอนนี้ starting line up ไม่มาแต่ว่าพี่มิเกลอาร์เตต้ายืนยันมากับผมเองแล้ว <laughs> ยืนยันกับสื่อนะว่าวันนี้บาโลกันน่าจะได้ลงนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวติดตามดูกันต่อไปในพูดง่ายคือในไลน์ บิเตโลตอนนี้แบบไม่ค่อยนะอาจจะเป็นข่าวกระพือขึ้นมาเฉยๆแหละนะก็ คงจะต้องเช็คตามไปอีกทีละกันนะครับ ตอนนี้ ผมอัปเดตเรื่องนักเตะที่ไปซาอุก่อน <laughs> ขออนุญาตตัว จอร์แดนแฮนเดอร์สันไปแล้วนะแฮนเดอร์สันเนี่ยไปอยู่เอติฟัก นั่นนะเอติฟา นะครับนะแล้วก็ได้รับ12ล้านปอนด์ลิเวอร์พูลนะก็ไปแล้วนะสำหรับเฮนโดนะครับ ตัวของ อีกคนหนึ่งวันนี้ที่เพิ่งมีข่าวไปก็คือเรื่องของ ลาตูโรมาร์ติเนสเนี่ยมีข่าวเลยว่าอยากจะไปมีข่าวจริงๆว่าทาง ซาอุอยากจะทุ่มเงินแต่ว่าตัวลาตูโรบอกเลยบอกว่า ผมมีความสุขอยู่ยุโรปอยู่แล้วผมไม่ไปแน่นอน <laughs> ยังมีนักเตะที่นะครับ มีความสุขกับในยุโรปโดยที่ปฏิเสธเงินก้อนโตของซาอุนะยังมีอยู่นะครับ <laughs> ส่วนคนที่ไปอีกคนหนึ่งก็คือตัวกองหลังของปารีสแซงต์แชร์แมงครับก็คือตัวไอเวลติอะ เวลติเนี่ยตกลงไปนะครับ ไปแล้วไปเอา ฮิลา <laughs> ไปอัลฮิลาแล้วครับเซ็นสัญญา3ปีไปแล้วเรียบร้อยไปซาอุเรียบร้อยแล้วสำหรับตัวของ มาโกวาเลติครับกองหลังของปารีสแซงต์แชร์แมงนะผมวันนั้นตอนนี้ซาอุก็ ดูเดือดเลือดพล่านกันเหมือนกันนะครับ มาปิดท้ายอีกคนหนึ่งที่วันนั้นมีข่าวที่ผมนำเสนอข่าวในเรื่องของ ผู้รักษาประตูที่หมดสัญญา ดาวิด DKR ครับหลังจากที่ยอมลดค่าเหนื่อยลงมาแล้วนะ ยอมลดค่าเหนื่อยลงมาแล้วแต่ว่าเอริกเทนฮากก็ปฏิเสธไม่เอาซะอย่างนั้นน่ะตัดเยื่อตัดใยไปแล้วไปเอาโอนาน่ามา <laughs> ไปเอาโอนาน่ามาครับก็ทำให้ ดาวิด DKR เป็น free agent แต่ตอนนี้ครับตอนนี้เมื่อวานนี้ผมช่วงเย็นผมได้ดู บาเยิร์นมิวนิกอุ่นเครื่องกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแล้วตอนนี้ผู้รักษาประตูของเขาคือตัวไอ้นอยเออร์ยังได้รับบาดเจ็บจากการเล่นสกีอยู่แล้วยังบาดเจ็บอยู่ขาหักอ่ะบาดเจ็บอยู่แล้วก็ได้ตัวซอมเมอร์ผู้รักษาประตูของสวิตเซอร์แลนด์มาแต่ซอมเมอร์มันยังมีลูกผิดพลาดมีลูกเฟ้อฟ้าเหวอหวาให้เห็นเมื่อวานก็มีอีกแล้วอ่ะแต่เกือบเสียประตูแต่เมื่อวานก็แพ้ไปนะแต่มีออกลูกเฟ้อฟ้าจะเตะบอลแล้วดันล้มดันสะดุดอะไรขาตัวเองนี่แหละนะก็เลยทำให้ตอนนี้ครับมีข่าวว่าดาวิด DKR ครับกำลังจะมีการพูดคุยเจรจากับทางบาเยิร์นมิวนิกเพื่อจะเซ็นฟรีมาแต่กับบาเยิร์นอาจจะต้องจ่ายค่าเหนื่อยแพงอยู่นะครับเพราะนั้นก็เดี๋ยวตอนนี้ก็ต้องตามดูกันนะว่าตัว DKR มีสิทธิ์เข้าถ้ำเสือใต้หรือเปล่านะ <laughs> สำหรับผู้รักษาประตูคนนี้ ถือว่าฝีมือยังมีดีอยู่นะประตูนี่ยังเล่นได้นะ36 37 38เหนียวเหนียวอยู่เล่นได้นะครับก็เดี๋ยวลองลุ้นกันถามใจจริงผมก็ชอบเขาคนหนึ่งแหละเพราะว่า อย่างว่าโกโกนะชอบแล้วชอบในฝีมือแล้วก็ นิสัยใจคอถือว่าค่อนข้างโอเคเลยแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมก็เดี๋ยวตามลุ้นโอนาน่า <laughs> เมื่อวันก่อนเมื่อวานนี้มีคลิปหนึ่งที่ทำ บอกว่าสิ่งที่โอนาน่าจะต้องเจอในพรีเมียร์ลีกโอ้โหแล้วก็ทำแบบเป็นภาพนักเตะผู้รักษาประตูต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นการเล่นบอลด้วยเท้าล็อกหลบกองหน้านะครับจ่ายบอลสวยๆเปิดบอลสวยๆให้เพื่อน assist ได้อะไรเงี้ยเขาบอกสิ่งที่โอนาน่าจะต้องเจอคืออย่างนี้ <laughs> แล้วเรามาดูกันว่าโอนาน่าจะไหวไหมกับแมนยูไม่รู้วันนี้จะได้ลงเจอกับมาดริดเลยหรือเปล่านะครับเพราะนั้นก็เช้านี้ประมาณนี้เดี๋ยวคงจะปฏิบัติหน้าที่อาจจะได้ดูคู่ของเชลซีนึงระหว่างรอโหลดนะแล้วก็คู่ของเรา 9:30 นนี่พลาดไม่ได้จริงๆอยากเห็นจริงว่าเราเล่นกับบาร์ซ่าแล้วก็ อยากเห็น starting line เดี๋ยวเช็ค starting line up ครั้งสุดท้ายอีกทีก่อนจะปิดคลิปนะว่ามีมาหรือยังนะครับ ยังไม่มีนะครับยังไม่มีแต่วันนี้คิดว่า 70,000 คนที่โซฟีสเตเดียมน่าจะเต็มนะน่าจะเต็มเพราะว่าเป็นแมตช์สุดท้ายแล้วของ Arsenal ก่อนที่จะจบไปแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาพูดถึงรายงานผลเหมือนกันนะครับเมื่อวานทำคลิปของเรื่องของโก อดีตโกคงไม่ค่อยมีใครชอบมันเท่าไหร่คนดูเข้ามาดูน้อยเพราะนั้นเรื่องของในอดีตผมคงจะหยุดแล้วนะแต่ว่ามันจะมีคอนเทนต์อีกคอนเทนต์หนึ่งที่เตรียมไว้ก็คือเรื่องของพี่เดนิสเบิร์กแคมป์แต่ก็เป็นช่วงยุคไร้พ่ายก็ไม่รู้อีกครับพวกเราจะชอบกันไหมนะครับเดี๋ยวทำมาแล้วก็เดี๋ยวไม่มีคนดูอ่ะเพราะหูสานั่งทำหาข้อมูลนั่งทำรูปนั่งแปะรูปนั่ง teaser ยิง insert รูปแล้วคนไม่ดูมันก็รู้สึกเนี่ยอย่าทำดีกว่า <laughs> เอาที่ชอบที่ชอบแล้วกันเนาะ <laughs> วันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับเดี๋ยวตั้งหน้าตั้งตาดู Arsenal เรานะครับวันนี้ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยกดแชร์ด้วยครับยังไงก็ช่วยกดแชร์ให้หน่อยนะช่องจะได้มีคนเห็นเยอะๆครับเราจะได้สู่มีคนเข้ามาดูเยอะเป็นการ support ช่องมาในตัวครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับปฏิบัติหน้าที่กันด้วยความสุขนะวันสุดท้ายแล้ว happy happy กันน้องๆหนูๆก็วันนี้เรียนกันวันสุดท้ายก็ได้หยุดยาวเลยช่วงหยุดยาวก็อย่าลืมนะดูหนังสือกันบ้างอย่ามัวแต่เล่นเกม <laughs> ครับ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยฝากทักทายพี่น้องสบายดีพี่น้องสปป.ลาวด้วยนะครับส่งกำลังใจให้กับพี่น้องที่ปฏิบัติหน้าที่ตามศาลจังหวัดชายแดนภาคใต้พวกเราได้หยุดแต่พวกท่านไม่หยุดเราเข้าใจครับส่งกำลังใจไปให้พวกท่านหนักๆจริงๆแล้วพบกันในวันพรุ่งนี้นะในการฟังผลของ Arsenal เจอบาร์เซโลนาครับผมก่อนไปขอสักอึ่งหนึ่งยกแก้ว ฟังเสียงตัวเองยังรู้สึกไม่ชอบเลย <laughs> ใจหายไวๆนะครับสวัสดีครับ